สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์หนังไทยเรื่องที่สองที่ผมได้ดูในปีนี้เลยนะครับอ่าฮะก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าธี่หยดสาม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปกับผม โอเคไปฟังกันดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกอะไรกับหนังภาคนี้นะครับผม ธี่หยดทีหยดหรือทีอะไรสักอย่างนะครับผมก็เดินทางมาถึงภาคที่สามแล้วนะครับสำหรับ ไอ พี แฟรนไชส์หนังผีไทยนะครับที่เรียกได้ว่า สร้างกี่ครั้งแฟนๆก็พร้อมดูนะครับผมแม้ว่า แอบจะรู้สึกว่า คือเอาจริงๆมันเร็วตั้งแต่ภาคที่สองแล้วนะครับภาคที่สองเนี่ยฉาย สิบ ตุลา สองพันยี่สิบสี่ ภาคแรกเพิ่งฉาย ยี่สิบหก ตุลา สองพันยี่สิบสาม คือมันไวมากไม่ถึงหนึ่งปี ครบด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งภาคสามก็แพ้ไม่แพ้กันนะครับ แต่แฟนๆส่วนใหญ่ ยังกังวลนะครับ เนื่องจากว่าแม้ว่า ภาคสองมาตอนภาคแรกเนี่ยมันก็ใช้เวลาสั้นเหมือนกันนะครับ แต่แฟนๆรู้สึกว่าเฮ้ยเนื่องจากสไตล์ของผู้กำกับพี่คุยนะครับผมนักคุยของเราเนี่ย แล้วก็เนื้อเรื่องที่มัน อ้างอิงโครงเรื่องมันยังพออ้างอิงจากนิยายอยู่บ้างนะครับ ทำให้ เหมือน แม้จะเร็วแต่ว่ามันยังคงสนุกแล้วก็ยังสนุกมากๆนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ชื่นชอบ ไอ พี ธี่หยดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ภาคสองผมก็สนุกประมาณนึง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังไทยที่ก็คุ้มค่าที่จะเสียตังค์ไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับ ในตอนนั้นภาคสองอ่ะ เออ เอาจริงผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะที่ภาคสองเนี่ยมันจบแบบ ครอบครัวเอาชนะกันกอดกันครั้งสุดท้ายเจอหน้า แย้งครั้งสุดท้ายแล้วก็ตัดจบไปเลยนะครับผมก็เอ้ยผมตกใจลืมกันแล้วเฮ้ยโอ้ เหมือนว่า ไอ พี นี้เอาจริงๆมันควรจะจบ ตั้งแต่ภาคสองแล้วปะเพราะว่าผมแอบรู้สึกว่าภาคสองเนี่ย เอาจริงผมแทบจำไม่ได้แล้วนะว่าภาคสองในคลิปที่แล้วผมรีวิวอะไรไปบ้าง แต่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบไอฉากโรงแรมใช่ไหมแต่ผมยังพอโอเคนะยังพอสนุกนะครับโดยเฉพาะฉากที่พี่ยักษ์กลับมาเนี่ยโอ้โหฉากนั้นคือพีคจริงๆนะ เออนะครับแต่ผมก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ ไอ พี หนังไทยที่ผมชื่นชอบอะไรนะครับผมภาคสองผมก็ไม่ได้ให้คะแนนสูงอะไรมากนะครับผมแล้วภาคนี้ล่ะ ธี่หยดสามเนี่ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนผู้กำกับนะครับจากพี่คุ้ยเนี่ยให้กลายเป็นโปรดิวเซอร์ของสองภาคแรกนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับจากสองภาคแรกกันแหละเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนผู้กำกับนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะครับผมผมรู้สึกว่า แอบไม่แอบอะคือสนุกน้อยกว่าสองภาคแรกแน่นอนครับหลายๆคนที่เอาจริงแทบจะทั่วประเทศเลยมั้งบอกว่าน่าจะสนุกน้อยที่สุดใน ไตรภาคครั้งนี้นะครับผมซึ่งผมก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะครับว่า มันยังสนุกไหมยังสนุกอยู่แต่ด้วยเนื้อเรื่องของมันที่ เหมือน เสริมเข้ามาเพื่อให้มันเพื่อให้ ไอ พี นี้มันครบไตรภาคเฉยๆอ่ะแล้วก็เนื้อเรื่องของมันที่แบบ เหมือนปูไปภาคต่อหรือ เรื่องราวแยกนะครับผมคือเข้าใจได้ว่าเอาจริงๆผมว่าเขาควรจะเล่าเรื่องราวอื่นๆได้แล้วนะคือไม่จำเป็นต้องเป็นธี่หยดก็ได้นะครับแต่ก็เข้าใจได้แหละว่า ถ้าเล่าเรื่องราวภาคสามที่จะออกจาก ผีชุดดำหรือต้าโหย่วแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ธี่หยดเลยดิก็เลย แต่จะโปรโมทยังไงดีให้เป็น ชื่อธี่หยดก็นัดสร้างภาคสามแล้วกันนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะนะผมว่าควรจะหยุดที่ภาคสองแล้วก็ข้ามไปสมิงเขาขวานหรือว่าหรือหนังเรื่องอะไรก็ได้ที่อย่างน้อยก็เป็นภาคต่อของธี่หยดสองแต่ว่าเป็นเรื่องราวของยักษ์ที่ไปเผชิญหน้ากับผีตัวอื่นหรือว่า เผชิญหน้ากับอุปสรรคอื่นๆมากกว่าที่จะมาวนเวียนกับผีชุดดำนะครับและสุดท้ายผีชุดดำ ที่กลับมาในเรื่องนี้ก็เหมือนกลับมาตายอีกหนึ่งรอบนะครับผมคือ บอกเลยครับว่าผีชุดดำในเรื่องเนี่ยโอ้โหโคตรสงสารอะเพราะว่าสุดท้าย เอาทำพิธีกรรมอะไรสุดท้ายก็กลับมาสุดท้ายก็กลับไปตายอีกรอบนะครับตกนรก ตกนรกถาวรนะเออ สองตัวละครใหม่ในเรื่องนะครับก็ดูเหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเอาจริงแม่ผมเดาออกตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่าเป็นผีนะครับผมเออผมเนี่ย ดูยังไม่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นผีนะครับแต่พอ มาเฉลยตอนท้ายเนี่ยเออโอ้โหแม่แม่เราโคตรฉลาดเลย ทั้งสองคนนะครับผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับแต่ว่ายังแสดงแสดงดีนะครับผมทั้งสองคนแต่ว่าบท บทไม่มีอะไรอ่ะบทไม่ได้น่าจดจำอะไรนะครับ เผลอๆไม่ต้องมีด้วยซ้ำนะครับขออภัยนะแต่ผมรู้สึกว่า เออไม่ต้องมีก็ได้ แม้แต่สองน้องชายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นต่อเรื่องเช่นเดียวกันนะครับสุดท้าย ฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องไอ้ผีเนี่ยมันก็วาร์ปทุกครอบครัวทุกตัวละครยกเว้นพ่อแม่เนี่ยมารวมตัวกันในฉากไคลแม็กซ์สุดท้ายอีกทีร่วมกันอยู่ดีนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอาจริงๆก็ไม่ต้องเขียนบทให้สอง สองน้องชายของยักษ์เนี่ยร่วมผจญภัยก็ได้นะครับเอาเป็นยักษ์กับจ่าประพันธ์ลุยเดี่ยวๆก็ก็ไม่ได้เสียหายก็ไม่ได้ดูแย่อะไรนะครับผมเผลอๆจะสนุกขึ้นด้วยซ้ำนะครับ และทั้งเรื่องเนี่ยก็ตามที่คาดนะครับผมตามในตัวอย่างเลยคือมันจะอยู่แต่ในป่า ป่าอะไรนะแม้แต่ป่าผมยังจำชื่อไม่ได้อะภาคสองยังจำได้ดงขโมดอะแต่แต่ภาคนี้ แบบอื้อหือ ไม่มีเสน่ห์อะมันเป็นป่าที่แบบไม่น่าจดจำเท่าภาคสองนะครับภาคสองอย่างน้อยเอ้ยมันดูมันดูมีผีเยอะเออมันดูหลากหลายฉากมันน่าจดจำอ่ะเออฉากการเดินทางมันดูน่าจดจำนะครับผม แต่ป่าในภาคนี้นี่แบบอื้อหือ ไม่ค่อยได้อ่ะ แถม ผีบางตัวยัง มันดูไม่เหมือนผีอ่ะเหมือนเขาพยายามจะแสดงว่าเออเป็นผีนะแต่ว่า ผมว่าแสดงมันดูไม่เป็น ไม่รู้ดิ เหมือนแสดงให้พยายามบอกว่าเอ้ยเป็นผีนะแต่ว่า มันทำตัวแอบจะเป็นมนุษย์น่ะมันเหมือนแค่มนุษย์ที่แต่งตัวทาหน้าเฉยๆนะครับก็เลยรู้สึกว่า เออค่อนข้างผิดหวังครับแถมผีค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่น่าจดจำเท่าภาคแรกนะครับผมภาคแรกมันยังเยอะแล้วมันยังดูเออมันน่าสนใจนะครับ สรุปนะครับผม เอาจริงๆก็ไม่ใช่ ไอ พี หนังไทยที่ผมชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษอะไรมากนะครับ นอกจากพี่ยักษ์ณเดชน์นะครับผม แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเรียงไตรภาคของชื่อธี่หยดแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับกัน ทุกคนน่ะทั่วประเทศเลยครับว่าน่าจะเป็นภาคที่ น่าจะสนุกน้อยที่สุด บางคนถึงว่าบอกว่าห่วยถึงขั้นแย่ที่สุดในแฟรนไชส์เลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวก็ อาจจะจริงนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นหนังห่วยหรือหนังอะไรเลยนะครับ ยังเป็นหนังที่ดูสนุกได้นะครับผม ก็ไม่ได้แบบ รู้สึกเสียดายค่าตั๋วอะไรมากขนาดนั้นครับ อย่างน้อยก็ได้ดูหนังแม่เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ คะแนนผมขอให้คะแนนที่ หก เต็ม สิบ นะครับผม อ้อนะครับ แล้วก็มี end credit หนึ่งตัวนะครับผม น่าจะเชื่อมโยงไปที่หนังภาคก่อนหรือภาคต่ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับสมิงเข่าขวานนะครับผม ซึ่งก็มีกำหนดฉายเรียบร้อยแล้วครับผม ในแอปเมเจอร์นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่า ผลตอบรับเนี่ยมันจะทำให้โดนเลื่อนหรือว่าก็ฉาย ปีต่อปีเหมือนเดิมแหละ คือวันที่ สามสิบ กันยายนปีหน้าเลยนะครับ เราเจอ เราเจอพี่ยักษ์ณเดชน์ทุกปีนะครับผม แล้วก็ หนังเรื่องนี้ได้ดูตัวอย่างแรกของอานงสองเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเออก็น่าสนใจดีครับว่าจะเอาภาคแรกที่มันดูน่าจะจบสมบูรณ์และควรจะมีแค่ภาคเดียวเนี่ยเอามาเล่าต่อยังไงนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ